สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะวันนี้ได้ตำแตงทะเลค่ะพี่น้องทะเลก็มีกุ้งกับหอยค่ะมามาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้ออู้น้ำล้น มาค่ะ อืม อืม แตงญี่ปุ่น ขอสดน้ำ น้ำมันหล่น <laughs> แซ่บ หอยแครง อืม กุ้งเด้งๆเลยค่ะ อืม ขนมจีนอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้อง อืม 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 ขนมจีนของเราเองคือเก่าค่ะ แซ่บมากเลย มากินแซ่บๆนำกันนะคะ อืม ไข่ต้ม แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง อืม หน่วยสุดท้าย